ลูกชิ้นเอ็น ขอบกระด้ง ขี้ริ้ว น่องลาย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยววันนี้ เป็น feel ที่ผมไม่ได้ขับรถ แปลกหูแปลกตาใช่ไหมฮะ พาชาวคณะพี่โดสวัสดีครับยังสวัสดีครับอาจารย์เอิร์ธอาจารย์เสา วันนี้พาชาวคณะมากินเนี่ยฮะ ซงต้งผมอ่านถูกไหมอาจารย์เอิร์ธ ตองอ ไม้อะไรอะไม่โท เกาเหลาเนื้อ1986เข้ามาที่จอดรถ จอดปุ๊บเขาบอกร้านไม่เปิดครับ
ใช่ยังไม่เสร็จ
ไง
มาเร็วเกิน
อ่ะมางั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าโอ้เขาเพิ่มตรงนี้เมื่อก่อนครั้งก่อนผมมาตรงนี้ยังไม่มี
ครับเขาขยายออกมา
แต่ข้างหน้าเอาไปลงไปกัน พี่โดไปกินอะไรก๋วยเตี๋ยวอะไร เดี๋ยวเนื้อสวัสดีครับเป็นทางการก่อน มาเรามาดูนั่งไหนอะนั่งหน้านี่เหรอ นั่งหน้านี่ไหม ร้านเดียวกันเปล่า เออนั่งนี่แหละ ไป มาดูกัน นั่ง เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมนั่งร้านเดียวกันอ๋อแต่นั่งนี่ก็ได้ไหม ได้หมดนั่งนี่แล้วกัน ไป นั่งไหนนั่งนี่นั่งนี่นั่งเลยพี่โด โดนั่งนี่โดนั่งนี่ นี่ฮะ เกาเหลามีก๋วยเตี๋ยว โดเส้นอะไร โดเส้นอะไรครับ เส้นอะไร โดอะไร
เส้นใหญ่เนื้อตุ๋นลูกชิ้น
เส้นใหญ่เนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นนะแล้วก็ลูกชิ้น
เส้นใหญ่เหรอคะ
เส้นใหญ่
ธรรมดาพิเศษคะ
พิเศษก็ได้ครับ
พิเศษใส่ทุกอย่างไหมคะ
เอาเฉพาะเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นแล้วก็ลูกชิ้น
เอ็นกับเนื้อเปื่อยนะคะ
ครับ คนอื่นสั่งเลย
ค่ะ สั่งได้เลยนะคะ เส้นเล็กธรรมดาพิเศษคะ เกลือธรรมดาพิเศษคะ พิเศษใส่น่องลายด้วยไหมคะ
ผมเอาแบบพี่คนเนี้ย
ซองนะคะ
อาจารย์สาวสั่งแล้ว เครื่องดื่มเอาเลย
น้ำเอาน้ำไหม
มีอะไรทานมั่ง รู้สึกว่าหอมเดินไปดูที่หม้อก๋วยเตี๋ยวเขาดีกว่าครับเพื่อนๆ ขอดูหน่อยนะครับ นี่โอ้นี่เขาอยู่อย่างนี้เลย อันนี้ผ้าคีริ้วใช่ไหมฮะเนี่ย อะไรนะ อ๋อขอบกระด้ง ขอบกระด้ง ขอบกระด้ง แล้วนี่ก็เป็น เปื่อยๆของเขาเนาะพวกเปื่อยพวกเอ็นพวกม้าม หอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับ หอมฟุ้งขึ้นมาเลย มาดูเขาทำก๋วยเตี๋ยวมายืนอยู่ข้างหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่แหละหอม อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว น้องผู้ชายทำเกาเหลาอ๋อเอาผักบุ้งมาลวก นี่เขาทำเกาเหลาอยู่ตรงนี้ฮะ ใส่ผักลงไป นี่ อันนี้ก็เลือกตามที่เขาสั่งเนาะ อันนี้เอ็น ขอบกระด้ง ขี้ริ้ว อะไรอ่ะเนื้อสด
นี่น่องลายครับ
อันนู้น อะไรนะ
น่องลาย
น่องลายน่องลาย อันนี้ก็คือหนึ่งชาม นี่ครับเตรียมมาใส่น้ำ ลูกชิ้นเอ็น ขอบกระด้ง ขี้ริ้ว น่องลาย เนื้อเปื่อยหมดลวกมาใหม่ นี่ครับ อันนั้นน้ำหัวเชื้อเหรอ
ใหญ่
ค่ะ
อ๋อหัวเชื้อให้เข้มข้น นี่เกาเหลา ให้เกาเหลาแล้ว ขอดูหน่อยจ้ะ นี่ครับ ผักโรยลงไป พร้อมเสิร์ฟ กระเทียมเจียว พริกไทยลง เรียบร้อยครับมาตามไปดูที่โต๊ะ ตามไปดูที่โต๊ะ
อันนี้คือเกาเหลาปะคะ
เกาเหลาอันนี้เกาเหลา ผมไปดู ตรง
ไม่ได้มีพื้นที่เลย
นี่น้ำมันนะ
เอาอ๋อขอบคุณครับ โดถอดแมส
ก็ถอดไหม
โดสั่งก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวรอก่อนนะ
ผมขอไว้
ไม่เป็นไรจานมา ได้ปะ
เอามาไว้ข้างหลังก็ได้
ได้ ได้ไหมโอเค
จานเอิร์ธไม่เอาถ้วยน้ำจิ้มเหรอ
ไม่ใหญ่
เส้นใหญ่ของโดโด
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ของ
เส้นเล็ก
โดโด้
FC บอกว่า โดโด้ทำไมไม่ให้ปล่อยให้โดโด้ปรุงก๋วยเตี๋ยวเองโดโด้เขามือหนักฮะ
อย่าใส่เยอะ
เขา เด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะกะปริมาณอะไรไม่ได้เหมือนคนทั่วไป บางทีใส่ไปอ่ะเขาใส่เขาก็กินเข้าไปอ่ะ แต่ว่าบางทีมันก็อันตราย
ใส่อะไรบ้าง
เอาน้ำตาลช้อน
น้ำตาลเท่าไหร่คะ
จาน ตาลช้อนหนึ่งจ้ะ ครึ่งช้อนนี่แหละ
น้ำตาล
FC เซลบอกว่าใครจะมาเป็นลูกสะใภ้อาจารย์ต้องหัดปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนพอแล้ว
เนื้อที่
แล้วก็น้ำปลาก็นะประมาณ ครึ่งช้อนเหมือนกัน น้ำส้มเต็มช้อน พี่เอิร์ธไม่มีถ้วยน้ำจิ้ม
มีถ้วยน้ำจิ้มนะเออ พริกไหม
น้ำเอาพริกครึ่งช้อน
พริก
โอเค โดขอบคุณครับยัง
คุณได้ยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกินเลยกินน้ำยัง เนี่ยอาจารย์สาวปรุงแล้ว
ทำไมไม่เข้าไปเห็น เห็นปะ
ระวังลมนะ เนี่ยอาจารย์เอิร์ธคำแรกคุณมาครั้งแรกใช่ไหม และได้ข่าวว่าเพิ่งเป็นคนเพิ่งกลับมาทานเนื้อได้กี่เดือน
2-3 เดือนครับ
2-3 เดือนเมื่อก่อนไม่ทานเนื้อ
ไม่ทานครับ เลิกไป นี่ทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
เหมือนกับไปบนไว้พอบนไว้แต่สำเร็จไหมตอนบน
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จแต่ก็ยังอดมากี่ปี
โอ้3 ปีเนาะ
3 ปีไม่กินเนื้อเนี่ยนะ
กินเนื้อเลย
ครับ
แล้วมากลับหลังหันเพราะอะไรหาอะไรกินไม่ได้
ใช่ครับมันหอมครับ
มันหอมเดินผ่านหอม ล่อเลย
ครับ
ตอนนี้เลยเข้าวงการ
กลับมาใหม่ครับ
กลับมาใหม่สายเนื้อมาเข้าสู่วงการสายเนื้อคือทีแรกอ่ะผมจะชวนเขาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะไก่ตุ๋น
ไก่ จีนครับ
คุยไปคุยมาเห็นเขาเอ่ยอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้านั้นเจ้านี้เอ้า คุณกินเนื้อแล้วเหรอกินแล้วบอกเอางั้นเลี้ยวเลย <laughs> นี่ฮะ แต่อาจารย์สาวก็ไม่เคยมาร้านนี้แต่กินเนื้ออยู่แล้ว
ไม่เคย กินอยู่แล้ว
กินอยู่แล้วของโปรด
มีอะไรที่ไม่กินดีกว่า
ไม่กินสัตว์ประหลาด
อันนั้นน่ะเอ็น เดี๋ยวก่อนผมชิมน้ำซุป
เอาแล้วนี่บัตร
น้ำซุป น้ำซุปหวาน ผมว่าเขาน่าจะสไตล์คล้ายๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสสมพงษ์อ่ะไม่ใช่สมพงษ์ อะไรเนาะ สมพงษ์หรือเปล่า สมพงษ์เหมือนกันใช่ไหมที่อยู่สายหนึ่งอะเนาะ แต่คนละสมพงษ์กับที่ผมเพิ่งไปออกคลิปมานะครับเพื่อนๆ เจ้านั้นเขาก็น้ำใส เจ้านั้นก็น้ำใสแต่ว่า เขาจะ ดูอลังการนิดนึงขอบคุณครับ อลังการเพราะว่า เขาจะแบบ ต้มคือเขาเหมือนกับเขาขายเนื้อต้มเนื้อเยอะๆ ผมคุยไปอ่ะอาจารย์เอิร์ธเมื่อกี้ผมใส่น้ำตาลไปยัง
ใส่แล้วดิอาจารย์ใส่แล้ว
ไปแล้ว
ใส่แล้วเนาะเดี๋ยวชิมก็รู้ขอบคุณครับ
ใส่แล้วใส่แล้วครับ ใช่
นี่ แต่นี้เขาบอกเขาสูตรเก่าแก่นี่ใช่ไหม1986อ่ะ1986
นี่มัน2024แล้วนะ
2023
23แล้วอ๋อ
โอเค ลองเอ็นเขาก่อนครับ แต่ว่าที่เมื่อกี้ผมบอกอาจารย์เอิร์ธไม่ใช้นี่
เอาใส่ครับผมใส่ให้
เอาน้ำตาล แต่ละคนอาจารย์เอิร์ธก็เคยปรุงแบบมีเครื่องจิ้มอย่างนี้ใช่ไหม
ผมไม่ค่อยชอบ
บางคนเขาเป็นน้ำปลากับน้ำตาลแต่ผมเนี่ยจะเป็นน้ำตาลกับน้ำส้มขอน้ำส้มสัก
กินได้เลย
2-3 ช้อน เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะ เอ๊ะทีมไปพูลวิลล่าทีมหนึ่งวันนี้มาอีกทีมหนึ่ง ทีมเดียวกันนะฮะแต่เพียงแต่ว่าสองท่านนี้ไม่ได้ไปพูลวิลล่าเนาะ
หวานหรือเปล่าอาจารย์
เดี๋ยวงวดหน้าไปพูลวิลล่าอาจารย์เสาจะไปแล้วใช่ไหม
ไปค่ะน้องบอกสนุกดี
<laughs> สนุกดี เนี่ย ผมเคยเห็น FC บางคนบอกว่าเขาจะเครื่องจิ้มเขาจะน้ำปลากับน้ำตาลแต่ผมเป็นน้ำส้มกับน้ำตาลน่ะ FC ท่านใดเวลากินเกาเหลาแล้วปรุงยังไงลองแชร์กันนะว่าเป็นยังไง อาจารย์เอิร์ธไม่นั่น สาเหตุว่าคุณเพิ่งกลับมาใหม่ดิคุณเลยแบบไม่ได้อะไรปรุงอะไรเท่าไหร่
ผมไม่ปรุงเลยครับ
เพิ่งกลับมา คนอื่นนักชิมคนอื่นเขาก็ พูดไปยังเต็มชามอยู่แต่พี่โดนี่
โอ้โห หมดแล้วว่ะ
หมดละกินเร็วมาก
ก็ เขาไม่ได้คุยไง เอ็นก่อน เอ็น รสชาติเขาจะ น้ำเขาจะหวานหวานเค็มๆเนาะ เอาเลยพ่อไม่ค่อยหิว เอาโดเอาเนื้อไป โดไม่กินเครื่องใน จานเอิร์ธสั่งอีกได้นะ
พอแล้วครับอาจารย์
แต่
ก็แม่
ได้เยอะนะ
แต่ทุกอย่างเขาเปื่อยดีเนาะ
เยอะ
จานสาวเอาอีก
อ๋อกลับบ้านสี่ถุงครับ
อืม อืมขอบกระด้ง ยังดีใจที่โดโด้ไม่กินเครื่องในนะผมดีใจนะเพราะว่าโดโด้เขาจะลุย ชามผมอยู่เรื่อยอ่ะ ไม่งั้นถ้าไม่มีเครื่องในไว้ผมไม่เหลืออะไรอ่ะ โดโด้ช้อนหมด ขอบกระด้งแล้วเพื่อนๆโดพอนะ
โคตรกินโคตรเก่ง
อืม
อืมโอ้ยส่ง
ตรงนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยว FC บอกว่า รีวิวแล้วไม่บอก เราอยู่บนถนนอะไรนะจันเอิร์ธ พานนกกาญจนาภิเษกตัดใหม่อยู่เนาะ
ตัดใหม่ ใช่ครับใช่ครับ
ตัดใหม่พานนกกาญจนาภิเษก
สะพานแรกเลยครับใต้สะพานใต้สะพานแรก
ใช่ ทางเนี้ยถ้าวิ่งไปทางนู้นน่ะก็คือไปกาญจนาภิเษกเนาะ ถ้าขึ้นสะพานไปเนี่ยก็คือไปพานนก
สะพานนกครับ
เป็นสะพานแรกจากหัวถนนทางกาญจนาภิเษกเนาะ
ใช่ครับ
เรียกว่าผ่านอะไรล่ะเมื่อกี้มีร้านอาหารอะไรนะ
นี่ไง
ร้าน
คนแม่กลอง
แม่กอ ไม่ใช่แม่กองแม่กองมันต้องข้าม มี
คือพวกวุ้นเส้นอ่ะ ใช่ไหม
ปั๊มเอสโซ่ เออปั๊มเอสโซ่ครับ
เลยปั๊มเอสโซ่แล้วไม่ต้องขึ้นสะพานอันนี้
ใช่
ให้มาข้างสะพาน แต่ยังไม่ต้องยูเทิร์นนะเขาอยู่ทางซ้าย มีน้ำรากบัวด้วยนะ
แถวลาดบัว
ผมกินน้ำรากบัว ร้านเขาเนี่ย ซงต้ง จานสาวสั่งอีกเลย
อิ่มค่ะอิ่มแล้วค่ะ
เพราะเรายุให้จานเสาเขาสั่งไงเพราะเขาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงไง สั่งเยอะๆเลย แต่ผมว่าเขามีกลิ่นเฉพาะของเขาอาจารย์เอิร์ธว่าไหม ก่อนหน้านี้คุณนักไปหลังจากเริ่มกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปกินหลายเจ้าแล้วใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เหมือนกับเขามีกลิ่นเครื่องเทศที่ไม่เหมือนที่อื่นนะเนาะ โดโดอิ่มยัง อิ่มแล้วเกลี้ยงฮะเกลี้ยงทุกคนนี่ไม่ต้องบอกเลยชามนี้ของใคร ชามนี้ของใคร ไงยิ้มแป้นเมื่อกี้ลงมาบ่นนืดอาดดืดอาร์ต
แก้ว
ตอนนี้อิ่มแล้ว ก็มาได้นะครับเพื่อนๆผ่านมาผ่านไปเนาะร้านเขาไม่ได้มีที่นั่งแค่นี้นะเขามีที่นั่งข้างหลังด้วยเดี๋ยวพาไปดูสนนราคาอาหารก็ประมาณนี้ โดครับ
โอ้
ถ้าชอบฝากกด
ถ้าชอบ
ถ้าชอบ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ถ้าชอบ
เจอกันคลิปต่อไปครับ ไม่พูดพ่อไปนะ
ถ้าชอบอ่ะ
ฝากกด subscribe
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ ให้ดู
ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอ FC คอมเมนต์มาบอกว่าใครนะเป็นคนขอให้พี่โดโด้พูดปิดคลิปอ่ะใครที่เป็นคนขอคอมเมนต์มาบอกพี่เขาหน่อยฮะ พี่คนนึงบอกว่าใคร ขอให้ชอบเป็นเอกลักษณ์โดโด้พูดปิดคลิป นี่ แสดงตัวหน่อย จันเอิร์ธจะไม่ได้กลับแล้วเนี่ย ผมลืมกุญแจ อ๋อกุญแจรถผม <laughs> นี่ฮะด้านหลังเขามีร้านกาแฟด้วยนะฮะ ด้านหลังมีร้านกาแฟแล้วก็มีที่นั่งร่มๆเย็นๆอยู่ด้านหลังชมคลอง ที่จอดรถสะดวกสบายนี่ด้านหลังอยู่ตรงนี้ ที่จริงนั่งด้านหลังก็สบายดีนะฮะเย็น เย็นสบาย ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ คลิปไปละมัวแต่ คุยเล่นเรื่องอื่นเดี๋ยว FC ด่าผมอีก กินแล้วก็ไม่บอกว่าถ้วยชามเท่าไหร่เมื่อกี้เรากินไปทั้งหมดเท่าไหร่อาจารย์เอิร์ธ
450 บาทครับ
อาจารย์เสา
มีเกาเหลา
กี่ชามเกาเหลา2 ก๋วยเตี๋ยว
สองข้าวเปล่าสอง
ก๋วยเตี๋ยวสองค่ะพิเศษหมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวสอง
เวลาคุณคุยคุณไม่ต้องสบตาผมก็ได้อาจารย์เอิร์ธ
เดี๋ยวผม
มองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า
ผมจะมองปั๊มมันนี่ไง
ไม่ต้องจริงใจกับผมมาก
จะมองปั๊ม
ไม่มองตามหากาแฟต่อ
หากาแฟให้จาปิยะกินอเมซอน
ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าให้คุณจอดปั๊ม
เป็นห่วงไงอาจารย์
ผมปวดฉี่เฉยๆ
มันง่วงมันง่วง
เป็นห่วงอาจารย์อัดคลิปอัดอะไร
ไปเลี้ยวซ้ายก่อนก็ได้แล้วค่อยหา
ได้ครับ
ปั๊มเข้า
ได้
เบื่อบรรยากาศปั๊มเก่าๆ
ได้ผมพาไป กินแถวพระรามห้า
รู้หมดเลยนะรู้หมดเลยกินแล้วว่าจะกินอะไรต่อ
เราจะไปกินกล้วยทอด
กล้วยทอดสลัดน้ำมันอีกโอเคไปครับเพื่อนๆครับ วันนี้ภารกิจ นอกสถานที่ ถ้ากล้องสั่นเนี่ย โทษคนขับนะ ปกติผมขับเองถ่ายเองยังไม่สั่นขนาดนี้เลย เนี่ยคนขับดูหน้าคนขับเอาไว้ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ